ใส่แต่เนย
นี่จะเอาเห็ดแตรดำเอาไป เขาเอิ้นหยังหมักใส่หมู ตุนหมู แบบอีสานเหมือนนึ่ง เบิ่งก่อนได้หลายบ่ถ้าได้หลายก็สิไป โอ้ย กินก่อนเถอะเนาะจั่งไปให้เพิ่นรอบต่อไป เพราะว่าอ้ายก็ยังบ่เคยได้กินจักเทื่อเดะ ได้ก็อยากเอาไปให้เพิ่นอ้ายนะ เพราะว่าเจ้าของกินเห็ดหลายแล้วไง แต่เราน่ะบ่ค่อยได้ไปหาเห็ดแล้วช่วงนี้ เราบ่ค่อยสำบายพี่น้องเอ้ย อายุหลายก็แบบนี้แหละเนาะ ต่างชาติเขาผัด ลูกหลานเขาก็ เขาบ่ได้ยุ่งนำหั้นนะพี่น้อง เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเด้อ มื้ออื่นก็ว่าอยากไปอยู่เดะ อบเมือบ้านแล้วเห็ดตัวนี้นะ มีแต่ตัวเดียวนี่แหละที่เหลือ นอกนั้นก็หมดแล้วจ้ะ งามขนาดแห้ง มันแห้งเพราะว่ามันฝนบ่ตกแบบนี้นะอบง่าย แต่ก็เห็ดตัวนี้มันสิแซ่บกว่าเห็ดส้มนะ ความคิดของอ้ายมัน มันเหนียวนุ่มกว่านะ ตัวนั้นมันสิเป็นแบบกรึบๆ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ มันสิหอมตัวนั้นนะหอมคือดอกไม้ อันนี้ก็สิไปทอดใส่ไข่ เอาเนี่ยมาเช็ดๆเอา เพราะว่าเห็ดผึ้งนี่โดยส่วนมากฝรั่งเขาก็เอาทิชชงทิชชู่เช็ดเอาเด้อจ้ะ เขาสิบ่ค่อยเอามาล้าง เพราะว่ามันสิดูดน้ำแล้วมันบ่แซ่บเสียรสชาตินะ ถ้าว่าเป็นภัตตาคารอีหลีน่ะ อ้ายก็ เฮา เฮาก็ติดสกะตายล้างเนาะพี่น้อง อืม อ้ายก็ล้างคือกัน พอได้แกงหนึ่งแล้วนี่เห็ด เห็ดผึ้งนะ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิตัดขาเห็ด มื้อนี้อยู่เรือนบ่ได้ไปไสดอกจ้ะ หมดแล้วบ่ บ่อยากให้มันปนไปอะนะ ไปส่ำนี้ หรือว่าเราสิกินเห็ดตัวนี้บ่ฮึ อ่ะลองเบิ่งเนาะ <laughs> อยากเอาไปให้เขาไว้นะ <coughs> แล้วก็มี <coughs> คนอยู่ในแคมป์นี่แหละ เป็นผู้หญิง อันนั้นเพิ่นก็สนิทกับอาอยู่ เขาก็ปากก็เว้ากับอายอยู่นะ แล้วก็ว่าสิไปให้เพิ่นแล้วก็คนตัดหญ้าให้อายนี่คือกัน แบ่งอายนะกินบ่ค่อยส่ำใดดอกพี่น้องแต่มักเอาไปให้หมู่ให้พวก ความสุขของคนหาเห็ด มันละเนาะ อืม แรกๆว่าสิ หุงข้าวเหนียวกิน อร่อยมาก แต่ว่าไอหิวข้าวก่อน อืมอร่อยมันคือแพงมันแซ่บพี่น้อง ไอมาตุนใส่ หมูแล้วก็เบคอน อร่อยมากเลย ตุนนานเลยนะเนี่ย อันนี้หมากวอลนัท ถ้ามาจากเฮือนพี่ชนยังบ่แห้งปานใดหมากคอลัด อันนี้ก็เดี๋ยวสิตัดอบนะคะ ตัดอบ เอากลับบ้านเฮา เฮ็ดตัวนี้น่ะ คนบ่ค่อยมักปานใดนะคะ ถ้าว่ากินสดนะแซ่บอยู่กินแห้งก็แล้วแต่คนชอบเนาะ มันหอมนะ มันมีความหอมของมันเห็ดแต่ละชนิดนะพี่น้องเอ้ย แจ่วบองขาดบ่ได้ แจ่วบองของพี่ปานีให้ยังไม่หมด ข้าวนำอายเด้อ ข้าวตอนบ่ายสาม ขาดอะไรก็ขาดได้ ขาดปลาร้าบองไม่ได้จริงๆ กับข้าวเหนียวนี่ต้องมีปลาร้าบองมื้อนี้มีเมนูอันนี้เด้อนี่เด้อ เหมือนไอ ตุนไว้นะ ตุนแบบอีสานเฮา ตุนอีสานจังไหนล่ะ คือใส่น้ำใส่เกลือแล้วก็ น้ำปลาแดก สองชั่วโมงพอได้เนี่ย เสียดายมันบ่มีแบบว่าหมูสามชั้นอะนะ อันนี้มันเป็น pork chop มันก็เลยได้กินแค่ซ้ำนี่ตรงแซ่บๆมันมันนะนะ อืมอะไรเนี่ยปะ สวดมนต์จ้ะ ขมัวใช่มือ อันนี้เป็น เห็ดผึ้งอาจจะเป็นรอบสุดท้าย ผัดกับเบคอน ใส่เกลือใส่เนย ทำมันเลย ถ้าใส่กระดูกหมูยังสิแซ่บพี่น้องเอ้ยมักแทนแห่นกระดูกหมูนะแม่ใส่เนื้อนี่บ่ปานใดแต่ว่าในตู้เย็นมันมีซ้ำนี้ก็ใส่ซ้ำนี้ เห็ดดำนี่แซ่บขนาด อืม ชอบเลย อืมหวาน หรือว่าเบคอนมัน เค็มอยู่แล้ว ใส่เกลือ หรือไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ ใส่แต่เนย หวาน แซ่บเด้อ ถ้าเป็นแบบ หมูเนาะเอามาตุ๋นคงสิแซ่บหมูสามชั้นอะไรหมูพอกช็อปมันมันบ่หลาย อืมแซ่บ เห็ดผึ้ง เกาลัด ก็ได้ ตอนอยู่ไทยไอ้บ่เคยซื้อกินนะพี่น้องฟักแมว บ่เคยคืออยากลองพร้อม ไม่อยู่ในมากินมาแซ่บใส่หวานเนาะ พอแล้วข้าวเหนียวนี่ เดี๋ยวน้ำหนักมันจะกลับมาขึ้นคือกลับมันกำลังลง พอ จะสำเร็จแล้วพี่น้อง เพราะว่าซิมแล้วเมื่อกี้นี่ก็ได้ กินแล้วจนอิ่มแล้วก็ข้าเจ้า มันคล้ายมักแตงอะ แต่มันหวานกว่า คำสุดท้าย จักกระเพชร พอ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย